โรจะกินนะไม่กินก่อนนะ
โอ้ยหมี ไม่ลงจากเตียงเลยป่ะนะ โอ้ยตายตาย ตาย ตายแบบนี้ตาย ตายแบบนี้ อยู่แต่บนสูง นะมือ เออให้ดูเอ้ยมือดูดิมือดูลิ้นดินดำเนี่ยลิ้นดำเนี่ยไอ้ลิ้นดำเอ้ยตัวอะไรเนี่ย เอาลิ้นดำจังนะลูกเอ้ยไปล้างลิ้นบ้างป่ะเนี่ย เอ้ยจับมือมา เอาจับมือก่อน เดี๋ยวไหน ไหนนะมือดิ ไหนละ มาอืมนะไหนนะนะ เอ้ยลิ้นดำหมาลิ้นดำเหรอ
เราไม่สนใจครับเราจะกินขนมครับ
พุงโล เอออันนี้เจ้าพุงโล ดูดิพอได้แล้วพอแล้วลูกโอ้โหอย่าไปกินหวานเยอะ พอพอพอ
มาอีกชิ้นหนึ่ง
พอแล้วโอ้ยยังงุมงำงุมงำเลย
มีกินไหม หมีไม่ค่อยกินเนาะ
มีกินขนมไม่ค่อยเป็น
อ่าไม่เป็นได้ไง กัดเข้าปาก
กินไม่เป็นหรอก